สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira ค่ะทุกคน แล้วมากันกับคลิปที่ทำครั้งเดียวพอนะคะภาวนาว่าอย่าให้มีอีกเลยในอนาคตนะคะ นั่นก็คือคลิปแก้ฟันห่างค่ะ ในที่สุดนะเราก็ได้เลิกในการนัดหมอฟันนะคะไปแก้ฟันห่างสักทีหนึ่งนะคะทุกคนก็ใครที่ติดตามแน็กมาตลอดนะคะตั้งแต่แบบ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีคนสังเกตเห็นไหมนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงทำคลิปแรกๆนะฟันของแน็กนะคะแนบชิดติดกันดีเลยนะคะคือตลอดชีวิตมาเนี่ยฟันของแน็กคือแทบจะเรียกได้ว่าปกติเลยนะคะแต่ว่า สองสาม ปีนะคะปีสองปีเนี่ยก็คือฟันของแน็กเริ่มห่างขึ้นเรื่อยๆนะคะจนปัจจุบันนะคะ นี่เลยทุกคนฟันของเราห่างจนเห็นเป็นช่องว่างตรงนี้เลยนะคะนี่นะก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าส่วนตัวของนายเองไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่นะคะแล้วจะมีตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเห็นนะ ก็แอบห่างนิดนึงนะคะนี่นี่มันจะมีช่องฟันอยู่นะคะแต่ว่าด้านข้างอะไรเงี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแน็กมากจะมีก็แค่ด้านหน้าที่มันเห็นชัดกว่าส่วนอื่นนะคะแน็กก็เลยอยากจะไปแก้ตรงนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่ามันเป็นปัญหาสำหรับแน็กมากขนาดนั้นไหมก็ไม่เชิงมากขนาดนั้นนะคะส่วนตัวแน็กก็รู้สึกว่าการที่ฟันห่างมันไม่ได้ดูแบบน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าการที่ฟันห่างมันก็มีหลายคนที่เป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็มีความแบบเออเก๋ได้เหมือนกันนะคะอย่างนางแบบอะไรนี้ก็มีนางแบบที่ฟันห่างเหมือนกันนะคะก็มีความสวยไปอีกแบบนึงนะคะแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราอะฟันชิดมาตลอดชีวิต <laughs> นึกออกว่าแล้วจะให้มาฟันห่างช่วงแบบปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าแบบไม่ชินตาเอาซะเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีปัญหานิดนึงตอนกินข้าวอะไรเงี้ยมันจะมีพวกเศษหมูเศษเนื้ออะไรเงี้ยติดตามร่องฟันเราต้องมาคอยนั่งแคะออกอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจไปแก้ฟันห่างนั่นเองนะคะทุกคนนะอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงนะคะสาเหตุดีกว่าว่าอะไรเอ่ยที่ทำให้คนคนหนึ่งนะคะที่ฟันชิดมาตลอดชีวิตเนี่ยฟันห่างได้นะคะก็ก่อนหน้านี้นะคะแน็กได้บ่นลงไปใน ไอ จี Story เนาะว่าเฮ้ยฟันห่างขึ้นมากเลยแก้อย่างงี้ก็คือบ่นไปเรื่อยของแน็กเองนะคะแล้วก็มีคนทักมาว่าอาจจะเพราะว่าแน็กอะกลืนน้ำลายผิดวิธีนะคะซึ่งแน็กก็แบบใช่เหรอ คือเราก็กลืนน้ำลายมาตลอดชีวิตนี่ทำไมมันถึงแบบเออมากลืนน้ำลายผิดวิธีได้นะคะ แต่ด้วยความที่เราสงสัยนะคะ ก็เลย search ลงไปใน YouTube นะคะว่าเออวิธีการแก้ฟันห่างอะไรเงี้ยเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็กลืนน้ำลายผิดวิธีคือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไป search มาแล้วก็เจอมาคลิปหนึ่งนะคะก็สอนวิธีการกลืนน้ำลายที่ถูกต้องเราก็ลองทำตามดูนะคะ ก็คือการกลืนน้ำลายเนี่ยจะต้องใช้ลิ้นเนี่ยแตะด้านบนเพดานนะคะ ก่อนที่จะถึงฟันนะคะปรากฏว่าเราลองทำตามดูแล้ว ฝืน ฉันรู้สึกฝืนมากรู้สึกไม่เป็นธรรมชาตินะคะก็เลยรู้ว่าอ๋อที่ผ่านมาน่าจะกลืนน้ำลายผิดนะคะ <laughs> ที่ผ่านมาเนี่ยแน็กนะคะเวลากลืนอ่ะแน็กชอบเอาลิ้นอ่ะดันฟันด้านหน้านะคะคือลิ้นอ่ะจะไปแตะโดนฟันด้านหน้านะคะการที่เราอ่ะกลืนน้ำลายแล้วก็ลิ้นไปโดนฟันด้านหน้านะคะเออแบบทุกวันทุกเวลาอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าแรงมันจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะแต่ด้วยการที่มันทำมาตลอดนะคะก็ทำให้ฟันของเราเนี่ยค่อยๆนะคะแยกออกมานั่นเองนะทุกคนฉะนั้นเนี่ยกลืนน้ำลายถูกวิธีนะคะไม่งั้นเนี่ยฟันอาจจะห่างเหมือนแน็กได้นะอ่ะทีนี้เราก็มาพูดถึงในเรื่องของการแก้ฟันห่างบ้างนะคะแน็กก็หาข้อมูลมาว่ามีวิธีอะไรบ้างนะคะก็จะมีแบบดัดฟันเนาะมีทำวีเนียร์นะคะแล้วก็จะมีวัสดุนะคะอุดฟันนะคะเขาจะเอามาเติมด้านข้างฟันเราอะไรอย่างนี้นะคะให้ฟันของเราเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนะคะก็แน็กเลือกวิธีอย่างหลังที่สุดนะเพราะว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะแล้วก็ประหยัดงบนะคะงบน้อยก็คือวิธีนี้และอีกอย่างนึงเนี่ยแน็กจะทำแค่นี้ไงคือถ้าจะให้ดัดทั้งทั้งปากให้ไปดัดฟันเลยหรือว่าทำวีเนียร์เลยคืองบมันบานปลายนะคะเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะคะแน็กก็เลยเลือกวิธีสุดท้ายเนาะในเรื่องของวิธีเนี่ยอันนี้ก็คืออาจจะต้องแบบแล้วแต่ละคนด้วยนะคะแล้วแต่งบแล้วแต่ที่เราไปปรึกษาหมอด้วยเลยนะคะโอเคค่ะก็เกริ่นกันมาพอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะแน็กก็จะไปที่คลินิกนะคะก็จะไปทำฟันกันเนาะซึ่งในส่วนของรายละเอียดการทำฟันอะไรอย่างนี้เนี่ยเราอาจจะถ่ายมาให้ไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าเออมันก็เป็นในคลินิกอะเนาะคือมันคงจะไม่สะดวกคุณหมอเขานะคะก็อาจจะถ่ายได้แค่แบบบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะว่าเดี๋ยวยังไงแน็กจะกลับมาเล่าให้ฟังละกันเนาะว่าตอนที่ทำเนี่ยเออมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
เรามาทำกันที่ Dental One ตื่นเต้นอะ ไม่ได้มาคลินิกทำฟัน ล่าสุดนี่ที่ทำฟันน่าจะตอน ปีหนึ่งปีสองมั้งอุดอุดฟัน <laughs> โคตรนานเลย
Much later, much, much later.
โอเคค่ะ ก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยทุกคน นี่จ้า ผลงานที่ได้นะคะ เห็นไหมฟันของเราแนบชิดติดกันแล้วนะคะ สรุปเนี่ยแนก็ทำสามช่องด้วยกันนะคะ จะมีตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ นี่นะ จริงๆอ่ะ ตอนแรกเราคุยกับคุณหมอก็คือจะทำแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะคะ แต่พอทำเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันแปลกๆนะคะ เพราะว่าคือฟันด้านหน้ามันดูใหญ่แล้วใช่ไหมแต่ว่าด้านข้างอะไรเงี้ยมันดูเล็กไปเลยนะคะ ก็เลยอ่ะทำด้านข้างด้วยเลยแล้วกันนะคะ จะได้ไม่ต้องมาทำอีกรอบนึงอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไหนๆก็มาแล้วทำเลยแล้วกันนะคะนะแล้วก็ระหว่างที่ทำอ่ะ แน็กไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็คือเหมือนเวลาที่เขาทำเขาจะมีผ้านะคะ ปิดหน้าเราแล้วก็เว้นแค่เฉพาะตรงปากฉะนั้นแน็กก็จะไม่เห็นเครื่องมือไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ได้แต่ มโนเอาเองว่า เอ๊ะเขาทำอะไรยังไงบ้างนะ ได้ยินแต่เสียงนะก็จะมีเสียงแบบเหมือนเครื่องฉายแสงอะไรเงี้ยแบบติด ติดติดแล้วก็จะมีเสียงเครื่องกอตลอดเวลานะคะคือมาเรื่อยเลยนะคะเสียงเครื่องกอฟันนะคะคือเหมือนเขาน่าจะเติมเติมไปก่อนไหมเออแล้วเกินเกินเนี่ยเขาก็จะคอยแบบกอออกกอออกอะไรแบบนี้นะคะก็จะได้ยินเสียงเครื่องกอบ่อยมากนะคะแล้วถ้าถามว่าเจ็บไหมส่วนตัวไม่เจ็บอะไรขนาดนั้นคือแทบจะไม่เจ็บเลยคือเหมือนเรานั่งแคะฟันนะคะจะมีแค่เสียวๆนะคะเจ็บๆนิดหน่อยตรงแถวๆเหงือกนะคะแต่ว่าส่วนอื่นอย่างเงี้ยไม่เจ็บเลยนะคะและนอกเหนือจากความรู้สึกหวาดเสียวนิดๆหน่อยๆนะคะก็คือจะมีในเรื่องของความเมื่อยเมื่อยปากมากเมื่อยแบบ คือเราต้องอ้าปากตลอดเวลา <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่ฉัน <laughs> เหนื่อยเหนื่อยตรงนี้แหละตรงตรงเราที่แบบว่าต้องอ้าปากตลอดเวลานะคะมีความเมื่อยกรามต่างๆนะคะนะและในส่วนของเวลาที่ใช้นะคะทั้งหมดเลยนะคะก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งได้นะคะอันนี้คือรวมปรึกษาด้วยเลยนะคะพูดคุยนั่นนู่นนี่ตกลงกันอะไรอย่างงี้นะคะก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะถ้าทำแค่เฉพาะด้านหน้าช่องเดียวเนี่ยแนนรู้สึกว่าน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะนะก็แล้วแต่ความยากง่ายความห่างมากห่างน้อยของฟันแต่ละคนด้วยเนาะนะคะต่อมานะคะก็เป็นในเรื่องของหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยมีข้อปฏิบัติข้อห้ามอะไรอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็ถามคุณหมอเขาก็บอกว่าในเรื่องของเครื่องดื่มนะคะเครื่องดื่มสีอาหารที่มีสีชัดเจนอะไรเงี้ยก็คือควรหลีกเลี่ยงนะคะอย่างเช่นพวกกาแฟชาเขียวแบบอะไรที่มันชัดๆนะคะแกงเขียวหวานแกงมัสมั่นอะไรเงี้ยที่มันแบบเออมีสีชัดเจนนะคะก็หลีกเลี่ยงได้หรือว่างดได้ก็ดีเลยนะคะแต่ด้วยความที่เราแบบเอ้ยไม่น่าทำได้นะคะเพราะว่าอาหารไทยมันก็สีสันหลากหลายเหลือเกินนะคะก็คืออาจจะต้องแบบว่ากินแล้วก็รีบกินน้ำตามอะไรแบบนี้นะคะอย่าให้มันโดนกับฟันเราแบบว่าโดยตรงหรือว่าโดนบ่อยๆนะคะเพราะว่าพวกวัสดุที่เติมมาทีหลังเนี่ยมันจะดูดซึมซับสีได้ดีกว่าฟันธรรมชาติของเรานะคะฉะนั้นถ้าเรากินอะไรที่มันมีสีเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะดูดซับได้ง่ายแล้วก็อาจจะทำให้เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนได้เร็วขึ้นนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละคนด้วยเลยเนาะซึ่งอันนี้คุณหมอเขาก็บอกว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณแบบ สามสี่ ปีถึงห้าปีได้นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีนึงเนาะว่าภายในอนาคตเนี่ยแน็กจะกลับมาเติมไหมกลับมาทำใหม่ไหมก็คือตอนที่เราจะกลับมาทำใหม่ก็เอาอันเก่าออกนะคะแล้วก็เติมอันใหม่กลับเข้าไปนะคะหรือว่าในอนาคตแน็กอาจจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบนึงก็ได้ทำวีเนียร์ก็ได้อันนี้คือเรายังไม่รู้นะคะนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการแก้ฟันห่างนั่นเองนะคะโดยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยแน็กโดนไปทั้งหมดนะคะ หกพัน บาทค่ะ <laughs> ตบมือดีไหมไม่น่าตบมือเนาะก็คือเออเสียตังค์นั่นแหละจ้านะคะช่องนึงเนี่ย สองพัน นะคะเราทำสามช่องก็ หกพัน เนาะก็ประมาณนี้นะคะใครที่งบไม่ได้ถึงหลักหมื่นอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ลองดูเป็นวิธีนี้ได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะไม่มีอะไรแล้วนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเลยนะคะใครที่มีคอมเมนต์อะไรอยากจะมาพูดคุยหรือว่าสงสัยตรงไหนนะคะก็คอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะคะอันไหนที่แน็กรู้เนี่ยแน็กก็จะตอบให้นะคะโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะแน็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย